ดีครับพบกับช่องวีเบิร์ดลำเพลิน Official นะครับพวกพี่น้องสิพาฮอดแล้วฮอดงานแล้ว นึกว่าท่านได้ฮอด มาครบแล้วรถบัส เอ้า รถบัสอีกคันหนึ่งเด้อ อยากเอาชุดมาตากอะเนาะ อืมแม่เรามาตอกไว้ดี แม่เรามาตอกไว้ดีแท้เต้นเพื่อนี่ อิหยังเกาะ กางเต็นท์เหรอ เต็นท์ใครอ่ะ ฝั่งนู้นล่ะ
มันแคบไหมอ้าย บัดทีนี้เขาสิเที่ยวยากบ่ล่ะ
เอา รถอันหัวหน้าสิบ่เข้าทางนี้บ่ ผู้ใดปักไว้อ่ะ ผู้ใดผู้ใดปัก อ๋อเจ้าภาพเพิ่นปักไว้ติ อืมเพิ่นปักตะไคร้ไว้พี่น้อง
เป็นหยังเพิ่นคือเอาอันนี้ง่ายขึ้นนะ
ก็ปักตะไคร้แหม
ต้องปักลงไม่ใช่เหรอ
ก็ปักลงนี่ดิ
ไม่ต้องเอานี้ลงไม่ใช่
ผู้ใดเอาหากลงปักตะไคร้โอ้ยบ่รู้เรื่อง
เพิ่นก็มีความรักเนาะเพิ่นก็เล่นโทรศัพท์เพิ่นก็ยิ้ม
จะมีความรักอยู่ โอ้ยเหล็กขึ้นขี้สนิมเลยไม่ได้ใช้แค่วันเดียวเอง แดดออกแล้วแดดออกแล้ว เอาซื้อมาตากก่อน แดดออกแล้วแดดออกแล้วเอาซื้อมาตากก่อน พี่เหมียวไม่แน่ถ่ายไว้แล้วมีคนรักเหล็ก
เอา ไม่รับด้วยล่ะ นั่นไงของตัวเองก็ห้อยอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่อันนี้เหล็กห้อยผ้าไงบอสเอาเรียน
บ่มีคนเอาดอก
อืม อุ้ยไม่ยุ่งหูอะไร
เนี่ยเจ้าเมียก็จะร้องเพลงหยัง
พวกพี่แอนเราก็กลางบ้านก้อนหมู
ร้องแม่ว่าหยังเพลงก็ได้ร้องบ่ม่วน
นี่
อีข้า
เอาไปเข้าห้องน้ำใส่หรอ
เออ ไปเข้าห้องน้ำสัตว์ แสดงว่าบ่ไกลเดะทางหน้าก็มีสาดแล้วติ
มันมาเลยค่ะฝนนี่
มันพัดไปแล้วนี่เดะลมมาแล้วนี่
เราไม่กลัว มาอีกสักวันสิให้มันมาอีกสักวันสิฝนนี่
เออ ผูก ผูกอีก ผูกสูงสูงนอน
อ๋อ
เทศให้เบิ่งแหน่บัดนี้ ผูกแล้วแล้วก็เทศให้เบิ่งแหน่เด้อ
โอเค
ห้ามตั้งใจ อู้ขาดเดะ
ต้องซ้ายนี่เป็นมันแดดแล้วมันก็มาตกอีกบุ
เสียดอก <laughs> เพิ่นปัก
แม่เหนื่อยแล้วนะ
เพิ่นปักตะไคร้ไว้สามมุมสี่มุมพู้น
อย่าบาดเถอะ
เออ
อยู่ใส่
เจ้าภาพปัก
โอ้ยปักเป็นหยังเนาะปักเป็นหยังเบิ้งอยู่หม้องไหนสิไปถอด
แต่ว่าคันแม่นตกมาก็เล่นได้คือเก่าดินแก่นปานนี้ เป็นสนามหญ้าอย่างดีพู้น
โอ้ยลงล่างย่ำได้น้อยอยากตัดผ้าใบเด้
ไปตากชุดเด้ โอ้ สิมาหกโมงอิหยัง
แดดเบิดพอดี
ขอบคุณนะแม่ที่ support
มันเหม็น
อืออือ
อ้าว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
สิลงล้างในทอ
เยอะถ้าคนเอาถุงผ้าตากตาก
อืม
มันแมนเนาะ
เฮ็ดหน้าคือเมื่อกี้ไหมดู เอาใหม่มันถ่ายบ่ติด หนึ่ง สอง เออ อิหยัง
หาแต่ถ่ายบุหรี่คน
บุหรี่อิหยัง <laughs> เดี๋ยวนี้แหมพาเมียมาเลยแหม
เขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ขาวกว่าผีจูอ่อน <laughs> มาใส่ฟิลเตอร์คักแท้พี่เลาคือใส่ฟิลเตอร์คักแท้
กล้องเลาเป๊ะ อยากตากชุดบ่แม่นกุยแล้ว
บ่แม่นเห็ดออกแล้วบ่หาเห็ดได้แล้วบ่
นี่เปียกชุดเดียวชุดเหลืองเรียกเอากลับไปซัก
บ่แม่นเห็ดหาได้แล้วบ่
กูเปียกสุกจุกจากว่า
บ่แม่นหาเห็ดได้แล้วบ่
มองมันแตก
อืม
แต่มันอยู่ในโฮมอยู่
ไปเบิ่งสุ ไปเบิ่งอั่นรังกันนะว่าเขามันอยู่มิ่นมิ่น
สิเป็นร่างฉันบ่นั่น ร่างฉันบ่นั่น
สิรู้ติ
ร่างฉันบ่นั่น
ป๊าดแม่ยิงตัวเล็กๆจั่งใดจั่งมาเปิดอันนี้ ใช้มือเดียวพร้อมเดะ
อ๋ออุ้ยตัวแต่ อุ้ยนี่เด้เห็นแล้ว
<laughs>
เนี่ย
โตแตก
เห็นแล้วอ่ะ
มีบ่ถุงผ้า
เด็กแค่ไหนบ้าง
เอาเอา
รู้จะไหนอ่ะ
เออ คืองัดออกแล้วเมื่อกี้นี่
แค่จะไหนอ่ะ
ว่าน ไปแล้ว
โอ้ยป๊าดหน้าเต็มกล้องเลย อุ๊ย เต็มกล้องเลย แฮ่งเฮ็ดท่านี้แฮ่งเต็มกล้องเลย
เอาร่างฉัน
สวย มึงสวยอีหลี
ตกอยู่พี่น้องมื้อนี้
บ่ตกดอก แดดออกปานนี้ มึงไปเบิ่งเขาปักตะไคร้ไว้สามมุมสี่มุมพู้น
นั่นแหละเนี่ยมาสิทวมแล้วนะ มีแต่กระเทยปากเนาะ
บ่ เจ้าภาพเพิ่นปัก
ไปใจจะภาพในก็สู
สภาพก็จะบ่ล่ะ
ก็บ่รู้ล่ะคันตก
จักหน่อย
บ่ตกมาก็บ่เป็นหยังดอกดินแก่นปานนี้
แต่ว่าเขาจะมาว่านี่บ่ไหวแฮง
อืม เมื่อวานนี้ว่าแม่นเล่นตมว่าแม่นดำนา
ตากผ้าก่อนมันสิบ่แห้ง
ตากผ้าแล้วเป็นหยังคือดึงหน้าไว้
ตากผ้าซะแล้วล่ะอย่างมันบ่แห้ง อีหมูแห้งเบิ่งของไอ้สำดีครับ
โอ้ย มากางเต็นท์ โอ๊ย ฉันก็อยาก อั่น อันนั้นคือกันเดะสัว อืม อยากกะตากชุดเดะ บัดนี้ลังจักอยู่ไสบัดนี้ ไฟก็ขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ ทุกระบบเวทีพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ที่ตลาดท่าควายนะครับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย